มามามาเคลียร์ได้เพิ่นพี่นัดฟังนะว่าเป็นจังได
คำขอบัญชาของสมเด็จสังฆราชว่า
ตั้งแต่ เดียว
ได้หลายก็กันอยู่
เรื่องจากแค่ปีเลย นั่นผมสจ โอเค ค่อยๆไปตัดเอา
เป็นบัญชาว่าให้วัดทุกวัด เป็นคนออกมาให้วัด
ไปแล้วมันเขียนก็เขียนเอา
บ่แล้วก็ว่าแล้วเราบ่ได้ก็ยังตัดเอา
ตายแล้วสี่ศพกระสุน
ได้สี่ศพแล้ว
นี่อ่านแถลงเลยซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเพราะมันมีพระเนี่ยไปเถียงเรา
บ่แล้วก็ลองให้เราบอกก่อนเราก็ว่าทั้งสี่คนอะไรอันไหนได้ก็ค่อยตัด
ห้าสิบเสียง
ตอนนี้กี่คนแล้วเบนเบนเอา
เชื่อผม ส่วนบรรทัดฐานตายเขาก็เผาอีกบรรทัดฐานมันเขียนให้
ที่หลวงพ่อเขาตาม
แต่จริงๆทางเขียนเราไม่มีใคร
ครับ
เจ้าของไร่ไร่ซุปนาคอ เป็นผู้การเลย ลูกเต้ามามาบวชที่นี่หมด นะ ลูกเต้ามาบวชคนตรีแล้วก็โอเค แกไว้อันนึงไว้แกเข้ามานอนที่นี่กับลูกเบียร์ เดี๋ยวไปงานคนกัน
แขกรับเชิญ แขกรับเชิญ
ขอบคุณครับ คุณได้กินล่องก็ได้เด้อ
ว่ามันมันยิ่งเป็นเรื่องผู้ใดเนี่ยยิ่งว่าแตก เพราะมันตายตัวละ
โอ้ บอกแบกเขาว่าเป็นว่า
ปกตินี่พิษโควิดเขาจะไม่ไม่ให้ดีนะครับเดียจุ๊บเดีย
ใช่ก่อนสมบัติขึ้นคนดี
ค่ะก็เฮ็ดเตาหนึ่งเตา
อันนี้อันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นเลี่ยนที่ดีนี่มองนี้ เป็นเลี่ยนแบบเอาทบตั้งแบบมันทุบกับ
เราว่าผู้อื่นเฮ็ดมันสิบ่งามคือเราเฮ็ดไปเราเราเฮ็ดไปก่อนเลยว่าซั่น
คือไม่ได้เปิดประตูตั้งที่มือ
ทางวัดเรามีมีความพร้อมไหมฮะ
มีทางวัดก็มีความพร้อมที่จะให้ สงเคราะห์ ศพที่จะเอามาเผา
และในส่วนปัจจัยในค่าปลงศพอะไรนะครับ ได้จากไหนครับ
ปัจจัยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไม่ได้เรียกร้องเออไม่ได้เรียกร้องค่าค่าปลงศพเผาฟรีเอาน้ำมันเอาถ่านมาเท่านั้นแหละ
บังสุกุลฟรี
อืมโอเคฟรีหมดอืมมีก็มีเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลพุ่นแหละมาเราไม่ได้ทำดอกมีเจ้าหน้าที่เขาป้องกันอย่างดีอย่างดีที่สุดที่เอามาทำอยู่ในนี่ที่ให้ประกอบฌาปนกิจศพอืม
ก็คือ
แล้วเตาเตาที่วัดเราเป็นเตาไงครับ
เป็นเตาถ่านเป็นเตาถ่านเป็นไม่ใช่เตาน้ำมันเป็นเตาถ่านใช้ถ่าน
แสดงว่าถ้ามีคนเสียชีวิตจากโควิด ไม่ใช่เฉพาะคนในพื้นที่เรา ที่อื่นก็ได้ใช่ไหมถ้าติดต่อมา
อืม อืมคนที่อื่นก็ได้อืมเป็นเออเป็นคำพระบัญชาให้ของสมเด็จพระสังฆราชเลยน้อมรับคำพันคำบัญชาของพระองค์
ใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาก็คือมีกระแสหลายกระแสนะครับที่ปฏิเสธศพผู้ป่วยโควิดแล้วก็มีการเรียกเก็บผู้ป่วยโควิด